ผู้ชมครับ
สวัสดีครับ วันนี้เราก็จะมารีวิวเจ้า Nintendo Switch Lite นะครับตัวนี้จะเป็นรุ่นที่
วันนี้นะฮะเราจะพูดคุยกับทางคุณแม่มารีนะฮะเป็นคุณแม่ของน้องแอร์ครับ คุณเฟิร์นเป็นน้องสาวนะครับ
รุ่นใหม่
คุณนิรันดร์เป็นพี่ชายมีคุณบุตรช่วยเป็นน้า
นะครับก็คือ แฮ็กไม่ได้แล้วนะครับ ซึ่งตั้งใจซื้อมามือ 2 นี่ประมาณเกือบ
แล้วก็จะมีอาจารย์ปรเมศอินทรชุมนุมครับ อธิบดีอัยการประจำสำนักงานอัยการสูงสุด
200 เหรียญนะครับ 180 บวกค่าส่งอีก <coughs> 10 เหรียญก็ 190 ก็ไม่ได้ตั้งใจว่าจะแฮ็กนะครับเพราะว่า
มีรองศาสตราจารย์พันตำรวจโทดรกฤษณพงศ์ภูตระกูลนะครับผู้ช่วยอธิการบดีและประธาน กรรมการคณะวิทยามหาวิทยาลัยรังสิตนะครับ
เครื่องม
สวัสดีครับ
ี Emulator เยอะนะครับไม่จำเป็นที่จะต้องแฮ็กตัวนี้นะครับ
สวัสดีครับ
เพราะว่า
ก่อนอื่นผมต้องขอแสดงความเสียใจกับเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นนะครับแม่
CPU ก็ไม่ได้ดีเดอะไรนะครับ ตอนนี้กำลังอัปเดตเฟิร์มแวร์นะครับ
นี่เป็นคุณแม่นะครับนี่น้องสาวนะครับ
แล้วเราก็จะมาพูดถึงว่า
ส่วนทางด้านล่างเป็นผู้ชายนั่นคือเป็นพี่ชายนะฮะแล้วก็จะมีคุณน้านั่งอยู่ด้วย
ทำไมเราถึงไม่ควรแฮ็ก เพราะถ้าแฮ็กแล้วเราจะอัปเดตเฟิร์มแวร์ไม่ได้นะครับ
นะครับ
บางคนไปซื้อพวก
เดี๋ยวเราค่อยคุยกันนะครับทางฝั่งอาจารย์ขอทางนี้ก่อนนะฮะ
ซิม ชิปนะครับ ชิปแฮ็ก
ทางฝั่งของ
อะไรพวกนี้นะครับข้
น้องเฟิร์น เป็นน้องสาวนะ
อเสียอีกอย่างหนึ่งก็คือเราก็จะเข้าออนไลน์ไม่ได้บางท
ลูกพี่ลูกน้อง เหตุการณ์มันย้อนหลังกลับไป8 ปีน้องยังพอจะจำเหตุการณ์ได้อยู่ใช่ไหม
ี อยากจะเล่นเกมใหม่ๆ เขาจะมีเกมตัวอย่างเกม demo อะไรเราก็เล่นไม่ได้นะครับ
เรื่องราวมันเกิดอะไรขึ้นเมื่อ 8ปีก่อนลองเล่าให้ฟัง
ก็คือวันที่12 กุมภา
แล้วสุดท้ายเลยก็คือหนักสุด
ครับ
แอร์มัน
นะครับ โดนแบนนะครับโดนบล็อก account แล้วเขา
Messenger มาหาหนูว่า ประมาณว่าฝากแม่ฝากดูแลน้องด้วยเพราะว่าฝากดูแลลูกสาวฝากดูแลน้อง
สามารถที่จะล็อกเครื่องเราได้เลยนะครับ ล็อกเครื่องเราได้เลยไม่ให้เราเนี่ยเข้าเล่น
ก็ติดไปอยู่กับแอร์ใช่ไหม
ใช่ค่ะ
เครื่องได้อีกนะครับ
เราก็ส่ง messenger มาเลยบอกให้ดูแลแม่หน่อย
ใช่ค่ะ
ดูแลลูกให้ด้วย
มันจะส่งมาทำไมภาษาญี่ปุ่นเยอะแยะเนี่ยอ่านไม่ออกขอภาษา
ลูกแอร์มีกี่คนนะ
มีสองคนแต่ที่อยู่ที่บ้านนี่คือเป็นคนเล็กค่ะ
อังกฤษอยู่ข้างหน้า
โอเคนะมีสองคนนะฮะ
ก็ต้อง accept หรือไงวะ นี่แค่เกมโปเกมอนนะเนี่ย
อันนี้คือที่ส่ง messenger มาเมื่อวันที่ 12 ถูกไหมฮะ
อัปเดตอย่างวุ่นวายขนาดนี้โอ้ยตายแล้วบ้าบอ
12 กุมภาพันธ์ปี
ใครจะไปเล่นเนี่ย
2014 เวลาบ่าย 3:16 น.นะคุณผู้ชมครับเดี๋ยวเรามาตามหาพร้อมๆกันนะฮะเรื่องราวเหล่านี้มันเกิดอะไรขึ้นนะครับ
วุ่นวายขนาดนี้ ใช่ป่ะ โอเคงั้นเดี๋ยวถอยมาดูดีกว่า เมื่อกี้เราอัปเดตกันดั้มนี่ไปนะครับเจ๋งมากเลย
เฟิร์น ที่ฝากแม่ ฝากน้องเอ๋ยด้วย
นะครับ เกมกันดั้มเป็นเกม demo นะครับ
ฝากขอโทษแม่ด้วยที่พี่ทำให้เขาเสียใจ
เดี๋ยวเปิดดู
แล้วซ้ำแล้ว
นะครับ สรุปนะครับก็คือถ้าเฟิร์มแวร์
ซ้ำเล่า แต่มันจะเป็นครั้งสุดท้ายแล้ว
X ตัวนี้มัน X เท่าไหร่
ส่วนของแม่ พี่จะเก็บรักษาเอาไว้เป็นอย่างดี
XJW แล้วนะครับ
แล้วพี่
XJW แล้วก็คือหมดสิทธิ์ในการแฮ็กแล้วนะครับ
จะเอากลับ ไปคืน พี่รักมึงนะเฟิร์น
ก็ไม่แนะนำให้แฮ็กนะครับ เมื่อกี้ก็เลยตัดสินใจอัปเดตเฟิร์มแวร์เสียดายไม่ได้ถ่ายวิดีโอไว้
ผมขออภัยคุณแม่ที่ผมต้องอ่านนะครับคุณแม่
นี่เดี๋ยวเข้ามาดูเกมกันดั้มกันนะครับ ให้เล่นด่านแรกฟรีนะครับ ไม่งั้นราคาเต็มก็ 80 US แพงเหมือนกันนะ
นี่คือข้อความสุดท้าย นะครับที่ทางฝั่งของแอร์เนี่ย
บันไดจับมือกับนัมโคนะครับ
ส่งเข้ามา ส่วนเฟิร์นเองก็ตอบกลับไปนะครับเฟิร์นตอบกลับไปว่าเมื่อสักครู่นะฮะลองดูอีกทีนึงนะ
ครับนี่เดี๋ยวจะให้ดู title ว่าโอเคเลยทีเดียว
นี่คือสิ่งที่เฟิร์นตอบกลับไปพี่จะไปไหน
ผมก็ไม่เคย เล่น
พี่จะทิ้งเอยเหรอ
เพิ่งจะมาจับ Nintendo Switch Lite ในกี่ปีมาแล้วเนี่ยมันออกมาตั้งแต่
พี่ทิ้งมันไปพี่ไม่สงสารแม่บ้างเหรอ พี่ไม่สงสารเอยบ้างเหรอพี่ขอร้องเถอะนะสงสารมันบ้าง
17 18 19 5 ปีนะครับ
พี่อยู่ไหน
เพราะว่ามีความรู้สึกว่าเกมมันแพงมาก
ทำไมไม่กลับบ้าน
ไม่คุ้มที่จะเล่นนะครับ
ขอร้องเถอะนะ
แต่ตอนนี้เอามาดูไอ้พวกแค่ว่า
ขอร้องเอยมันจะอยู่ยังไง พี่แม่เขาจะเลี้ยงไหวไหม
นี่นะครับเล่นแล้วนะครับ
ขอร้องเถอะกลับบ้านหนูขอร้อง พี่แอร์พี่อยู่ไหนกลับบ้านเถอะสงสารเอยมันเถอะ
เอามาดูพวกเกมตัวอย่างก็โอเคแล้วนะมันดี
ขอร้อง
โหลด select yes
นี่คือข้อความ
ก็กดหน้าจอเลยไม่ได้เหรอ
ที่เฟิร์นส่งกลับไปหาพี่สาว แต่ไม่ได้รับการตอบกลับ
นะครับเดี๋ยวจะกลับไปดูว่ามีเกมเวลาเขา
มีตอบกลับมาวันที่13กับ 14
release เกม
13 14ตอบกลับมานะ
ตัวอย่าง ไม่ใช่เกม2เกมนะครับ มาทีเป็น 10 10เกมเลยเหมือนกัน
ขออนุญาตดูนะแม่ขออนุญาตนะครับแม่ นี่คือ13นะครับ ถ้าพี่คิดว่าสิ่งที่พี่ทำมันดีพี่ก็ทำไปต่างๆนานานี่นะ
ตอนนี้กำลังจะเข้าด่าน2
เฟิร์นพี่อยากเจอเอยพี่คิดถึงเอยเหลือเกิน นี่คือ13นะฮะวันแค่วัน
เสียงไม่ค่อยดังนะครับลำโพงไม่รู้เป็นเพราะว่าใส่
นะครับ และพี่ทำแบบนี้ทำไมพี่หนีหาเอยหรือไงนะ
เจ้าเคสตัวนี้หรือเปล่า นี่ครับดูกราฟิก
โอเคลองไปดูนะฮะอีกวันไป14นะ
ฮะ
น่าน้องให้เอาช็อกโกแลตโยแยะ
ครับ นี่คือ14นะครับ14กุมภาพันธ์2010ที่ส่งมามันตก
นี่นะครับกราฟิกก็ถือว่าโอเคเลยทีเดียวสวยจริงๆนะครับจริงๆผมเป็นคนมนุษย์กันดั้มอยู่แล้วชอบกันดั้มอยู่แล้ว
คือถ้าลักษณะคือหนูคิดว่าเป็นแอร์จริงนี่แหละค่ะเพราะว่าเคยคุยกันว่า ไม่ได้ตอบ
เห็นเกมอย่างนี้นี่โอ้โห
คนก็จากไปไม่ได้ติดใจสงสัยอะไร
ทำอะไรก็ยอมนะครับแต่ว่ายังไม่ยอมจ่าย 80 เหรียญ
ช่วงเวลาที่ส่งข้อความอะค่ะปกติถ้าสมมติหนูพิมพ์ไปเงี้ยมันก็จะตอบกลับมาเลยแต่เนี้ยมันจะมีเว้นช่วงแบบ
เดี๋ยวเรากลับเข้าไปดูเจ้า วิธีการเข้าไปโหลดเกม
หนูส่งไปแล้วก็จะเป็นหลายชั่วโมงกว่าจะตอบกลับมา
ฟรีนะครับ ต้องเข้าไปที่ New
ครับผม ในนั้นมีคำพูดคำหนึ่งบอกว่าเดี๋ยวจะเอารถเอาทองไปคืน
ค่ะ
หมายถึงอะไรฮะ
ก็คือตอนออกไปแอร์มันเอามอไซค์ออกไปคันหนึ่งค่ะแล้วก็ทองคำไอ้ทองสร้อยทองอะค่ะ5 บาท
5 บาท
New นะครับ
ของพ่อค่ะ
ของคุณพ่อเอาไปด้วย
เขาก็จะมี
บอกจะเอาทองกับเอารถมาคืนแล้วเดี๋ยวจะเอา
เจ้า
ลูกกลับไป
ค่ะใช่
แต่ก็ไม่ได้มา
ตัว ไหนนะเกมเมื่อกี้นี้
คือตอนที่ออกไปเนี่ยค่ะก่อนที่เขาจะ Messenger มาหาหนูเขาบอกแม่ว่าจะไปซื้อนมกับแพมเพิร์สให้ลูกแล้วก็ไปเหมือนไป
latest นี่ free demo นะครับ
ซื้อของกลับมาแล้วก็พอจะออกไปอีกรอบหนึ่งบอกว่าจะไปรับพี่ชายอีกคนนึง
กดเลย try free demo นะครับ
แล้วก็หายออกไปเลยแล้วก็ตอนบ่ายสามถึง
ไม่รู้มีเกมอะไรมั่งนะครับ
Messenger มาบอกหนูว่ากลับไม่ทัน
Life to Life
แล้วหลังจากนั้นหายไปเลยโอเคพี่ถามอย่างนี้ขอโทษนะครับคือขออนุญาตย้อนกลับไปเรื่องเก่าอีกสักนิดนึง
Live to Live นะครับ Rabbit Party
แอร์เนี่ยมีแฟนไหม
นะครับ SD Gundam Kirby Monster
พ่อของลูก
ใช่ค่ะมีพ่อแต่คือพ่อของลูกนี่คือเลิกกันไปแล้วนะคะเลิกตั้งแต่ท้อง
เยอะมากนะครับ
น้องอะค่ะ
Dragon Ball Warrior
เป็นแฟน
โอเคแล้วหลังจากนั้นล่ะฮะ
ก็ถือว่าเยอะมากเลยทีเดียวประมาณนี้นะครับก็แนะนำนะครับถ้าได้มือสองมา
หลังจากนั้นตอนท้องเนี่ยคือก็ไม่มีแฟนแต่จะมีช่วงที่คลอดน้องอะค่ะ ม
ก็ไม่จำเป็นต้องไปแฮ็กมันนะครับที่คิดจะแฮ็กเกม
ีผู้ชายคนนึงเหมือนมาส่งที่บ้านนะคะ
เป็นอักษรย่อไหม
Switch Lite ซื้อเจ้า
ไม่ค่ะหนูคือ
รู้จักชื่อไหม
ไม่ค่ะไม่รู้เลยค่ะ
ไม่รู้จักชื่อด้วย
ใช่
Emulator ซะดีกว่านะครับง่ายกว่า
อ๋อแสดงว่าแม่ไม่รู้เลยว่าแอร์คบกับผู้ชายคนไหน
ใช่ค่ะ
นี่นะครับ สมมุติเราเลือกเกมแล้วมันก็จะเข้าไปที่
แม่รู้ไหมครับ
eShop นะครับ แล้วก็เข้าไปโหลดเกม
น้ากับพี่ชายก็ไม่เคยรู้แต่รู้แน่ๆว่าไปคบกับผู้ชายคนหนึ่ง
ใช่ไหม
ค่ะ
แต่ไม่รู้ว่าชื่ออะไร
ไม่รู้ค่ะ
แล้วเราไปทราบได้ไงเขาคบหากับผู้ชายคนนี้
โอเค
คือเขาให้มาส่งหน้าบ้านนะคะบอกว่าเหมือนว่าโทรมาหาหนูว่าให้ออกมารับหน่อยเพราะว่า
ประมาณนี้ เดี๋ยวจะไล่โหลดเกมที่มีอยู่ให้ครบก่อน
ไปซื้อของมาอะไรเงี้ยค่ะกับคนนี้นะคะ
เมื่อกี้โหลดอะไรอยู่ อันนี้ยังไม่
ก็คือเป็นแค่ครั้งเดียวที่เห็น
Trove
ครับ
ก็คาดว่าน่าจะเป็นแฟนเขา
Option load this game first
ก็คาดว่า จะเป็นคนนี้เป็นแฟนคนนี้ถูกไหมฮะ แล้วตัวฝั่งของ
back start software มันเหมือนมันไม่ครบ
พ่อของน้องล่ะฮะพ่อของเด็กอ่ะแฟนคนแรกแฟนคนแรกของแอร์
นะครับยุ่งยากนิดนึงนะครับ ค่อนข้างเข้าใจยาก
ไปอยู่ที่ไหนแยกย้ายกันไปนานหรือยัง
ดูมันไม่ง่ายเหมือนเกมสมัยก่อน
นานแล้วค่ะตั้งแต่รู้ว่ามีน้องอะ
ยังติดต่อกันอยู่ไหมตอนนั้น
นะครับสมัยก่อนก็
ไม่เลยค่ะพอรู้ว่ามีน้องก็แยก
เปิดปุ๊บ เลือกเกมเล่นเลย
ไปเลย
เดี๋ยวนี้ต้องมาโหลดต้องมาอะไรวุ่นวายหลายอย่าง
โอเคเพราะฉะนั้น ง่ายๆคือในช่วงที่แอร์หายไป
โอเค successfully update นะครับเกมอะไรวะ
มีผู้ชายคนหนึ่งที่ไปมาหาสู่กับแอร์อยู่
ค่ะ
โทบหรือเปล่า
แต่เราไม่รู้ว่าเขาเป็นใครถูกไหมฮะ
โอเค
แอร์ไปติดที่บ้านเหรอครับ คือไม่บอกหรือว่ายังไง
นะครับ อันนี้ก็จะเกม 3 มิติคล้ายๆไอ้พวกMinecraft นะครับ
กลัว
เราไม่บอก
ใช่
โอเค
ไม่บอกว่าเออเพิ่งจะคลอดน้องแล้วเพิ่งจะ
เดี๋ยวจะเข้าไปโดดตูนตัวนี้ ตัวนี้จะเป็นเหมือนเกมในบ้านอ่ะ พวกเกม
ก็เลยไม่ได้บอก กับทีนี้แอร์หายไปนะฮะตั้งแต่
3 minute ดาวน์โหลด 80% แล้ว
วาเลนไทน์ของปี2000
โอเคนะครับ คลิปนี้ก็เอาไว้เท่านี้ เดี๋ยวจะต้องไปจอยกับคลิปแรก เมื่อกี้ช็อกโกแลตติดคอลูกสาว ต้องรีบ
ก็
หยุดไปก่อน
กับพี่แอมอะค่ะ
โอเคครับ สวัสดีครับ
ขออนุญาต